เจริญพรท่านผู้ชม
พระพุทธศาสนาประชาชนศรัทธาเยอะ
วันที่สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มีช่องทางทำมาหากิน
คณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดให้มีการประชุมสัมมนาพระวินยาธิการหรือตำรวจพระขึ้น
จึง ใช้วิธีพิเศษ
ที่วัดพัฒนารามพระอารามหลวง
นะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
สองบวชวิธีต่างๆ
ไปชมบรรยากาศ
ตัวเอง
การประชุมด้วยกันครับ
ให้ผ่านสังฆกรรม
โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ มังตสังฆัง อิเม หิสักกาเรหิยะหารังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมา กตปนา ระโภเตปฏิคันหาตุ ธรรมกังอิตา ตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวะ
เจ้าคณะอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีถวายสักการะ
ได้รับมอบหมายจากพระเดชพระคุณพระวชิรปริยัติยาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ให้เป็นผู้แทนกล่าวถวายรายงาน คณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณได้โปรดเมตตามาเป็นประธาน ในพิธีเปิดการประชุมสัมมนาพระวินยาธิการและผู้เกี่ยวข้อง ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบื้องต้น กล่าวขอกราบเรียนถวายรายงานความเป็นมา และการดำเนินการโดยสังเขปดังนี้ สภาพสังคมปัจจุบันต่างคนต่างแข่งขัน เพื่อมุ่งนำพาตนเองให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆ กอบกับการพัฒนาที่มุ่งเน้นความเจริญในด้านวัตถุ ทำให้สังคมทำให้คนในสังคมละเลยการประพฤติในศีลธรรม เป็นเหตุให้การพัฒนาในด้านต่างๆ เป็นไปโดยไร้ทิศทางที่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม ก่อให้เกิดปัญหาความเสียหายต่างๆเกิดขึ้นไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา กล่าวคือ บางคนเมื่อบวชแล้วไม่สนใจศึกษาและปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัย กฎระเบียบคำสั่งมหาเถรสมาคม อาศัยช่องทางจากความเชื่อความเลื่อมใสในศรัทธา ศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวพุทธ ที่ยังไม่ค่อยเข้าใจหลักพระพุทธศาสนา แสวงหาผลประโยชน์โดยวิธีการต่างๆ ประพฤติอาจาระไม่สมควรแก่สมณวิสัย ถึงขนาดปลอมบวชหรือพระภิกษุที่บวชเข้ามาด้วยศรัทธา แต่ว่าไม่ได้ศึกษาเล่าเรียนตามสมควรแก่สมณวิสัย เพื่อเป็นเครื่อง ป้องกันตัวให้ห่างไกลจากอาบัติหนักอาอาบัติเบา หรือโลกธรรมต่างๆนำไปสู่ปัจจัยที่ทำให้เกิดการฝ่าฝืนพระธรรมวินัย ส่งผลให้มีข่าวปรากฏตามสื่อต่างๆเผย แพร่ภาพการประพฤติผิดพระธรรมวินัยของพระภิกษุสามเณร ฝ่าฝืนกฎระเบียบมติของคณะสงฆ์หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา จนเกิดปัญหาความเดือดร้อน รวมถึงแนวทางการปฏิบัติด้านพระพุทธศาสนานอกเหนือพระธรรมวินัยที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิม จึงมีเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนเพื่อขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งตัวบุคคลและองค์กรพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิด คณะสงฆ์ได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวข้างต้น จึงได้มีการแต่งตั้งพระวินยาธิการเพื่อปฏิบัติหน้าที่สอดส่องดูแล พระภิกษุสามเณร ให้ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยกฎระเบียบมติมหาเถรสมาคม รวมถึงกฎหมายของบ้านเมือง หากพบว่ามีความประพฤติและอาจาระไม่เหมาะสม หรือพบการกระทำความผิดตามพระธรรมวินัย และกฎหมายบ้านเมือง พระวินยาธิการก็สามารถดำเนินการเข้าไประงับเหตุ ตรวจสอบข้อเท็จจริงรวมถึงประสานหน่วยงานบุคคลที่เกี่ยวข้อง ตามอำนาจหน้าที่แนวทางการปฏิบัติที่กำหนดไว้ ซึ่งได้ดำเนินการ ขึ้นตั้งแต่ แต่งตั้งตามระเบียบมหาเถรสมาคมว่าด้วยพระวินยาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในปัจจุบัน คณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีพระวินยาธิการที่ได้รับการแต่งตั้งตามเขตปกครองคณะสงฆ์ จำนวน ห้าสิบหก ตำบล ตำบลละสองรูป รวมจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ รูป อีกทั้งเจ้าคณะจังหวัด ยังได้แต่งตั้งพระวินยาธิการส่วนกลางของคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนการทำงาน ของพระวินยาธิการประจำเขตการปกครองคณะสงฆ์ตำบล ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นอีกจำนวน สิบหก รูป ดังนั้น เพื่อให้พระวินยาธิการมีความรู้มีความเข้าใจ ในแนวทางการปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ตามสมควร ได้พัฒนาความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าคณะผู้ปกครองสงฆ์ ในการสอดส่องดูแลพระภิกษุสามเณรให้มีการประพฤติปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัย คณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีจึงได้จัดโครงการประชุมสัมมนา เพื่อถวายความรู้แก่พระวินยาธิการภายใต้โครงการเงินอุดหนุนการตรวจการคณะสงฆ์ที่มีอาจาระไม่สมควรแก่สมณวิสัย และส่งเสริมการปฏิบัติงานของพระวินยาธิการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น โดยมี กลุ่มเป้าหมายเป็นพระวินยาธิการ และผู้เกี่ยวข้องกับงานพระวินยาธิการรวมจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ รูปคน ในการดำเนินการจัดประชุมสัมมนาในครั้งนี้ ได้รับการอุปถัมภ์งบประมาณในด้านการดำเนินการจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และได้รับการสนับสนุนด้านสถานที่วัสดุอุปกรณ์ และสิ่งอำนวยความสะดวกจากวัดพัฒนารามพระอารามหลวง บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว เกล้าขอได้โปรดเมตตาพระเดชพระคุณได้กล่าวเปิดการประชุมสัมมนา และบรรยายพิเศษถวายความรู้มอบนโยบายแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนา แก่พระวินยาธิการและผู้เกี่ยวข้องของคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นลำดับไปกราบเรียนมาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
คณะจังหวัด สุราษฎร์ธานี
ท่านเจ้าคุณพระวชิระปริยาภรณ์เป็นต้นเป็นประธาน ท่านทั้งหลายได้รับการแต่งตั้งเป็นพระวินยาธิการ ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในครั้งนี้ทุกรูป ตลอดถึงผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเจ้าหน้าที่ทุกคน ผมถือว่าวันนี้เป็นวันมงคล เป็นวันดี เป็นวันมงคลเป็นวันดี ที่ผม และจังหวัด ได้พบปะท่านทั้งหลาย ในตำแหน่งพิเศษ ในฐานะพิเศษ ที่คณะ
พระวินยาธิการ คือตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่ง พระที่เข้ามา ช่วยเหลืองานคณะสงฆ์ นะครับ ในในด้านการปกครอง เกี่ยวกับอาจาระ คือการประพฤติการกระทำของพระผู้ที่ บกพร่องทางอาจาระ บกพร่องทางจา
พระเดชพระคุณพระวชิระปริยัติยาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เคารพอย่างสูง
พูดในภาพกว้างๆนะฮะ แล้วก็ค่อยไปเจาะลึกเรื่องการคุ้มครอง มันมีกฎหมายที่ให้อำนาจ ให้หน้าที่ ให้บทบาท ในการดำเนินงานไว้ บ้างหรือเปล่า คือส่วนราชการเวลาเขาทำอะไรเขาต้องมีกฎหมายรองรับ เหมือนพระคุณท่านก็เช่นกัน เวลาจะทำอะไรก็ต้องมีกฎหมายรองรับเช่นกัน เมื่อวานที่ผมคุยที่นครปฐมเนี่ย มันจะมีกฎหมายที่เป็นตั้งแต่ พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ลงมาจนถึงระเบียบ ที่ออกให้เราดูแลได้อยู่ นะครับในเรื่องของการทำบทบาทหน้าที่ตรงนี้นะ บทบาทหน้าที่ในการคุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ย ในโครงสร้างที่เป็นกฎกระทรวงของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติก็มี ก็มี ถ้าพระคุณท่านถามพระคุณท่านตอนนี้พระคุณท่านที่เป็นพระวิทยาธิการท่านใช้ระเบียบอะไรในการทำงานก็คือใช้ระเบียบตัวนี้ที่ใกล้ชิดที่สุดนะ ใกล้ชิดที่สุดแต่ของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะส่วนราชการเนี่ย มันมีกฎหมายที่กว้างๆให้รองรับหลายอย่างมันเป็นขั้นตอนนะครับมันเป็นขั้นตอนของการปฏิบัติหน้าที่ ไม่ใช่ว่าไปเจอที่หน้าบ้านแล้วไปสึกตรงนั้นแล้วมาส่ง แสงอย่างนี้ไม่ใช่นะอันนี้พอนำส่งออกไปนะท่านก็จะสอบ สอบของท่านเองนะครับ มีการประชุมเนี่ยมีการบันทึกมีอะไรกันเรียบร้อยเนี่ย แต่คนนี้ไม่ใช่คนสอบนะครับคนนี้เป็นคนเขียนเฉ ยๆแต่คนที่จะสอบก็คือเจ้าคณะตำบล
ในส่วนตรงนี้คิดว่าพระวิญญาธิการทุกท่านน่าจะทราบแล้วในข้อตกลงระหว่าง
ลง
กองอำนวยการรักษาความภายในราชอาณาจักรและสำนักพุทธนะครับ ก็ขออนุญาตผ่านไปเลยนะครับ โครงสร้างของกองอำนวยการรักษาความภายในราชอาณาจักร ในส่วนระดับประเทศจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานผู้อำนวยการที่ทราบแล้ว ในส่วนรองคือผู้บัญชาการทหารบก ในส่วนของเราภาคหนึ่ง สอง สาม สี่ เราอยู่ในภาคสี่ สิบสี่จังหวัด
ทุกรูปครับ บัดนี้ก็ถึงเวลาสมควรสมสมัยแล้วที่เราได้ประชุมกันมาทั้งวัน ก็ขอขอบคุณขอบใจทุกท่านนะครับ นี่ว่าจะลังเหลือบอกบางอยู่แต่ว่าที่เดินอยู่ไกลก็เขาเดินทางกลับกันไปแล้วที่ไกลๆนี่ยังเหลือใกล้ๆของเรา ขอขอบคุณทุกรูปนะครับต่อไปเราก็ปิดการประชุมแล้วก็ได้กราบพระบูชาพระนัตไตรในโอกาสต่อไปครับ สังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับเดินทางโชคดีนะครับ
ทั้งหมดนั้นคือการประชุมสัมมนาพระวินยาธิการ ของคณะสงฆ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพัฒนารามพระอารามหลวงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร